หายใจติดขัด ความหนาวเหน็บกัดกินเข้าไปถึงกระดูก ทุกอย่างรอบตัวพร่ามัว ความรู้สึกสุดท้ายที่รับรู้ได้ คือแรงบีบที่ข้อมือ ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลงอีกครั้ง ไม่รู้เวลาผ่านไปนานแค่ไหน ก่อนที่ดวงตาจะลืมขึ้นอีกครั้ง สิ่งแรกที่เห็นคือป่าช้าเดิม แต่คราวนี้บรรยากาศเปลี่ยนไป ทุกอย่างเหมือนเดิม ทว่ากลับแตกต่าง หลุมศพเรียงรายยังอยู่ แต่บางอย่างผิดปกติ อากาศเย็นเยือก ราวกับยืนอยู่ในที่ที่ไม่มีชีวิต ไม่มีแม้แต่เสียงแมลงร้อง ไม่มีเสียงลม ทุกอย่างนิ่งสนิท ราวกับภาพในความฝัน หรืออาจเป็นฝันร้ายพยายามก้าวเดินออกไป แต่บางอย่างกลับรู้สึกไม่เหมือนเดิม ร่างกายเบาหวิว ฝีเท้าไม่มีเสียง ยื่นมือออกไปหมายจะจับกิ่งไม้